ถามว่า ทำไม เราจึงต้องสวดมนต์ก่อนนอน เพราะการที่พวกเรานั้น ได้สวดมนต์ก่อนนอน จะเหมือนมีกำแพงแก้ว มาคุ้มครองรักษาบ้านเรือนของเรา และเราเทวดานั้น ก็จะมาคอยปกปักรักษาครอบครัวของเรา และกันให้ ไม่ให้อมนุษย์นั้น หรือสิ่งไม่ดีทั้งหลาย เข้ามา อยู่ในบ้านของเราได้ และการสวดมนต์นั้น ถ้าเราพยายาม สวดด้วยความตั้งใจ บางครั้งเราสวดไปเรื่อยๆ เราสวดอะไรไม่ได้ ก็สวดอิติปิโสภควา และบทสวาขาโตและสุปฏิปันโน สามบทนี้แหละ โดยยึดเอาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณนั้น มาเป็นเกราะแก้วกำบังภัย ถ้าเราสวดมนต์ อยู่ตลอดเวลา จนจิตของเราสงบ เกิดเป็นสมาธิขึ้นมา นั่นได้ชื่อว่า เรายังพอได้อานิสงส์ จากการที่พวกเรานั้น พยายามที่สวดมนต์ การสวดมนต์นั้น เป็นการ ขับความขี้เกียจขี้คร้าน ภายในใจของเรา ออกไปจากจิตจากใจของเรา และเมื่อเราสวดมนต์เสร็จ ก็ขอให้พวกเรานั้น แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนถึง เจ้ากรรมนายเวรของเรา ถ้าเราทำได้อย่างนี้ทุกวัน ก่อนที่เราจะนอน นั่นแหละเรียกว่า เราได้สร้าง กำแพงแก้ว ป้องกันเป็นรั้วเขตบ้านของเราแล้ว และอานิสงส์ จะทำให้ครอบครัวของเรานั้น อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากความทุกข์อันตราย ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เราลองทำดู ขณะที่เราสวดมนต์นั้น ขอให้เรากำหนดเห็นบ้านของเรา แล้วให้เห็นเหมือนตาข่าย คุ้มครองอยู่บนหลังคา จนถึงพื้นพระสุธา หรือพื้นดินนั่นเอง ถ้าเรากำหนดจิตไป สวดไปและกำหนดจิตให้เห็นเหมือนตาข่าย คุ้มครองบ้านเรือนของเรา นั่นแหละเรียกว่า เราสวดมนต์พร้อมกับทำสมาธิ ที่เรียกว่า สมถกรรมฐาน โดยกำหนด การเห็น เป็นมุ้งที่ครอบเรือนบ้านของเรา ได้อานิสงส์สองต่อ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเรานั้น ถ้าเรารักตัวเราเอง รักครอบครัวของเรา ก็ขอให้พวกเราทุกคนนั้น จงพยายามที่จะสวดมนต์และเจริญจิตภาวนา ให้ได้ เป็นกำไร ในชีวิตของพวกเราทุกคน เพราะเราไม่รู้เลยว่า ความตายจะมาเยือนเราในคืนนี้หรือเปล่า การสวดมนต์ เป็นการป้องกันความตาย เพราะเมื่อความตายมาเยือนเรา จิตเราก็ผ่องใส เพราะเราสวดมนต์ก่อนนอน ก็ขอให้พวกเราลองทำดู ลองประพฤติปฏิบัติดู แล้วรู้ว่า เรามีความสุขขึ้นบ้างหรือเปล่า